สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเด้อจ้า มากินข้าวนำดอกฟ้า แกงป่าจ้า แกงป่าร้อนๆ อายยังออกทวนๆอยู่จ้ะ มา กับแจ่วบ่มีหยังหลายมื้อนี้ มามามาพี่น้อง อืม อายออกทวนๆอยู่ ฮ้อนๆ สุดยอด อืม ครับ มาเลยพี่น้องกินนำกันเด้อจ้ะ อืม แจ่วเหนียวจ้ะ แกงปลาแบดแกงส้มปลาแบด อืม มาพี่น้องมามาแซ่บแซ่บ อืม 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 กังอะ กินมันหลายหลาย อืม ซี้นมันหลายตัวบักใหญ่หนึ่งแหม เฮ็ดแกงครึ่งหนึ่ง เอาไว้เฮ็ดอัน ปิ้งอันพันครึ่งหนึ่ง มื้ออื่นสิเฮ็ดพัน พันปลามื้อนี้กินแกงซะก่อน มื้อนี้กินแกงอยากกินสดร้อนๆ ส้มๆเผ็ดๆนัวๆอืมบ่ได้กินโดนละแกงป่า แกงป่าแบบบ้านเฮานะพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ส้มอืม
เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มจับฉ่าย น้ำซุปนะคะทุกคน หวานหอมกลมกล่อมมากเลยค่ะ
แกงใส่ใบมะกอกใส่หน่อไม้ส้ม
เยอะๆนะคะ
แล้วก็ใส่ผักขามนำตำพริกใส่ปลาแดกใส่น้อยนึงเพราะมันหอมใบประกอบจ้ะผักขะแยงลืมลืมอันเด็ดอันผักอีตูมาใส่นำผักอีตูก็คือผักแมงลักนั่นแหละจ้ะย่านพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นบ่เข้าใจว่าผักอีตูแม่นหยังบางคนเพิ่นบ่ฮู้แซ่บหอมมาพี่น้องดอกฟ้ามากินแบบบ้านๆ <coughs> กินแบบบ้านเฮาพ่อแม่พากินมาแต่ยังน้อยถึงสิมาอยู่อ่าประเทศนอกอยู่อเมริกาก็บ่ลืมกำพืชนะจ๊ะยังถิ่มข้าวเหนียวถิ่มข้าวเหนียวถิ่มข้าวเจ้าบ่ได้กินขนมปังหรือว่ากินข้าวจี่อเมริกาบ่อิ่มจ้ะบ่อิ่มคือข้าวเจ้าข้าวข้าวเหนียวเฮา
แล้วนะคะ วันนี้จะมาขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มักกินแบบของลาวๆ ถ้ากินข้าวเจ้าข้าวเหนียวแล้วอิ่ม อืมตอนปลา อืม อืม เผ็ดจนขี้มูกไหลได้เผ็ดย้อนแจ่วเด้อพี่น้อง ขออภัย
สวัสดีค่ะพบกับช่องสไปเกาหลีบายคุณเลียนะคะ
ขี้มูกไหล
วันนี้ซอก็จะพาทุกคนมาที่สวนผักกาดขาว
<laughs> เผ็ด
สวนผักของพวกเราเอง ที่ปลูกไว้นะคะแม่ย่าจะไปเอามาทำกิมจิอีกครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้คงจะไม่ได้พาทุกคนทำกิมจิแล้วนะคะ เพราะว่าซอพาทำบ่อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เก็บผักกาดขาวช่วยแม่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานะคะ
แซ่บแซ่บ
จะทำเราจะนำผักกาดขาวนะคะ เอามาทำแกงจืดผักกาดขาวห่อหมูสับกินแบบอร่อยอร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเก็บผักก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
กินคนเดียว สามีอิ่มแล้ว สามีกินก่อน อืม โอ้แซ่บ
ที่เอาไปทำกิมจิเนี่ยปลอดสารด้วยค่ะ
ใบมะกอก
มีโรยแมลงกินเห็นไหม
ส้มอำลำ
นี่นี่ค่ะปลอดสารค่ะทุกคน ปลอดสารมากเกินไปก็เกือบจะไม่ได้กินนะคะ
หน่อไม้ส้มบ่ได้ส้มนะพี่น้อง เขาแค่เอามาจากขวดแล้วเขาก็มาล้างน้ำ สามสี่น้ำนั่นล่ะ เฮาย้านเพิ่นเอาสารบูดใส่เนาะ เฮามาล้างคั้นน้ำ
ผักนะคะหัวใหญ่ๆเลยค่ะปลอดสารหัวนี้ก็อยู่ประมาณ
มันออก ก็มันสิบ่สม
สามกิโล เราก็เอาไปชั่งดูเอานะคะ เพราะว่าขายผักบ่อย
โทษเด้อพี่น้อง
ดอกฟ้าเพชร <laughs> โทษหลายๆ มาคั้นน้ำมันออก
หน้าหนาวนี่ผักก็จะสวยนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่
จังมาแกง
อากาศดีค่ะ
แล้วเฮาก็อ่า เอาใบบักกอก กับอ่า มะขามเนาะจ้ะใส่ ต่าง ต่างอันให้อันมันส้มหั้นนะ เพราะว่าหน่อไม้ส้มมันบ่ได้ส้มนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาล้างดีแล้วเฮาล้างเฮาล้างแล้วเฮาเฮาบีบน้ำมันออกเฮาคั้นน้ำมันออก เฮาจึงเอามาแกง เฮาบ่ฮู้ว่าเขาเอาหยังเอาสาร สารกันบูดใส่เนาะ หน่อไม้ส้มบ่ได้เฮ็ดเอง คันหน่อไม้ส้มเฮ็ดเองหั้นแม่นอยู่ เฮาเสาะออกมาแล้วเฮามาล้างเนาะน้ำเดียวแล้วก็ เอามาแกงโลด
แล้วนะคะ ได้ทั้งหมดสองถังใหญ่ๆเลยค่ะ ถังนี้ก็สองคนโอบนะคะ ตัวเกือบเท่าซอเลย แล้วก็อันนี้ก็ถังใหญ่เหมือนกันค่ะ
อืม แซ่บพี่น้อง สดน้ำร้อนๆ ขามพี่น้อง อืม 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 โอเค ไปกันแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีจ้า ขอฝาก คอมเมนต์ กดถูกใจ กดไลค์ กดติดตามในเด้อจ้าพี่น้อง ให้กำลังใจดอกฟ้าในเด้อ มือใหม่จ้า มือใหม่ ยังบ่ทันเก่งปานใด บาย พ้อกันใหม่จ้า ยังขี้อายๆอยู่ <laughs> ตั้งกล้องไว้ไกล